ดูครับตอนนี้คุณแม่ผมกำลังนั่งเล่นเฟซนะครับ ท่านกำลังเพลินเพลิดเพลิน กับการส่องเฟซ ดูว่าลูกชายแต่ละคนและผัวแกไปอยู่ไหนบ้างเวลานี้ ส่วนผมก็นอนพักผ่อนหลังจากทำพิพิธภัณฑ์ ผลงานตัวเองครับดูดีครับเต็มบ้านเลยครับผมโอ้โห ทุกสื่อหนังสือพิมพ์ วันนี้ว่างเลยมาเยี่ยมคุณแม่ ว่าจะให้คุณแม่ทำกับข้าวให้กินแม่มีแต่บอกว่าก้อยฟานจะทำก้านฟอยให้ผมกิน แม่ แม่
อิหยังบัดนี้
เฮ็ดอิหยังอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะ
เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดอิหยังอยู่เดี๋ยวนี้ตอบบอกให้ตอบ
เล่นโทรศัพท์
ฮะ เล่นเฟซบ่
เล่นโทรศัพท์
ได้หยังกินข้าวแลงมื้อนี้
บ่มันมี
แม่ ปวดเอวเว้ย มานวดเอวให้แหน่นวดหลังให้แหน่แม่
บ่
นวดให้แหน่
บ่ได้ออนซอน
เบิ่งติล่ะเบิ่งเบิ่งแม่ผมครับท่าทางโอ้โหมาตรฐานน่าดูเลยครับ โอ้โห ใส่เบิ่งเลยเล่นอีหยังก็ได้นี่ฮะ ฮะ เล่นหยังก็ได้นี่แม่ แม่
โอ้ยเล่นอิหยังก็เบิ่งเอาเลยติ
มานวดหลังให้แหน่ ปวดหลังแม่ แม่แม่ฮู้บ่เป็นหยังเขาคือ ปวดหลังปวดเอวปวดตัว ฮู้สาเหตุบ่ตอบสิ
บ่จักเลย
ฮะ
บ่จักแล้วจักเฮ็ดอิหยังมาแล้วเนาะไผสิจัก
ปวดหัวบ่แม่บ่เป็น
ปิด
แม่พาไปศรีมหาโพธิ์นะ
วันหยุดแล้วเขามาสิรักษาคันบ่วันจันทร์
วันจันทร์บ่ ศรีมหาโพธิ์นี่รักษาโรคเกี่ยวกับพวกใดแม่
โรคผีบ้า
ผีบ้าบ่
คันรู้ว่าเจ้าของบ้าแล้วฟ้าวไป
อืมพาไปแหน่เด้อแม่เด้อ
บ่ ไปเขาสิว่าข้อยเป็นบ้านำ
โอเคเนาะแม่เนาะเท่านี้ล่ะ แม่ฝากความคิดฮอดลูกชายหล่ากับลูกชายกลางแหน่ติล่ะเอาบอกมามันเบิ่งอยู่นี่ คิดฮอดอันนี้บ่
คิดฮอดอยู่
เอาบอกติล่ะ
จักมันอยู่ทีปใด
เอาบอกติล่ะคิดฮอดลูกชายหล่าลูกชายกลางอยู่บ่
คิดฮอด
อ่าแล้วผัวล่ะคิดฮอดผัวอยู่บ่
บ่
ฮะตอบดังๆคิดฮอดผัวอยู่บ่
บ่
อ่าพ่อได้ยินบ่แม่เราบ่คิดฮอดเจ้าเด้ออีพ่อเด้อ
อยู่ไสวะนี่
เออ โอเคนะเท่านี้แหละอืมนั่งหยอกเราต่อก่อน